ทำอะไรอีกไม่รู้เดี๋ยวมาดูกัน <laughs> นี่คือนักออกแบบ อัจฉริยะมาก เขาก็จะไปตัดไม้แบบเนี้ยมา แล้วก็จะทำอะไรไม่รู้เนี่ย ช่างจะทำอะไรวันนี้ช่าง
ทำไปเรื่อย
รอดูใช่ไหม เนี่ยไม้3แผ่นเนี้ย เขาตัดมาไม่รู้เขาจะทำอะไรนะ หาแต่เรื่องทำ เมื่อวานก็ล้างตู้ปลาเคลียร์ตู้ปลาแล้วแต่ไม่ได้ถ่ายให้ดูใช่ไหม เสร็จแล้วเราก็ไปหาปลากัน ไม่ได้ปลาสักตัว แต่มันได้ปลาในเนี้ยในบ่อเนี้ย แล้วก็เอาไปใส่ตู้ อลังการมาก ตู้เบิ่มแต่ปลาตัว ติดนึง วันนี้ก็อันนี้แหละมีเรื่องทำอีกแล้วเนี่ย อะไรเอ่ย ยังมองไม่ออกเลยว่าเขาจะทำอะไร
ทำไปเรื่อยเปื่อยไปแล้ว
มันจะตั้งยังไงวะเนี่ย แค่ตีแค่เนี้ยต้องมาวัดเนาะ
มัดหน่อยเพื่อความ เป็นสิริมงคล
ไม่ มันก็จับ ยึดเลยไม่ได้เหรอ ตามไป เดี๋ยวเรารอลุ้นกันว่ามันคืออะไร นี่ไง ขนาดยังไม่กินกาแฟนะวันนี้กินM100คนละครึ่งขวดนะเนี่ย ดีดแล้ว <laughs> M100ครึ่งขวดก็ดีดได้ เดี๋ยวรอกินรอบบ่ายกาแฟ มันจะใช้อะไรใช้ทำยังไง ว่าเอาไว้ทำอะไร มีคนอยากรู้แน่เลยใครจะทายถูกบ้าง วัด มันจะเป็นแบบไหนวะนะ
ทั่วทำไปทั่วไป
ถ้าทำแล้วมันออกมาดี เอาไปทำในรถได้ไหม
ไม่ได้
เอาไปทำบนหกล้อไงเอาไปทำหน้ารถหกล้ออะ ไหน นี่ อุปกรณ์อันสะดวกของอะไรนะไม่ใช่เขาเรียกอะไรวะ เครื่องมือ
ที่วัดกันที่ไม่ตรงกัน
<laughs> เครื่องมือไอ้อะไรวะเนี่ยเขาเรียกอะไรเครื่องมืออำนวยสะดวกอำนวยความสะดวก
ที่วัดกันยังไม่ตรงกันครับ
นี่ก็จะเป็นเครื่องมือที่เราทำในวันนี้มีแค่นี้ใช่ไหม นี่ เครื่องมือ เจาะยึด นักประดิษฐ์นักประดิษฐ์นักออกแบบ แล้วก็ลุ้นอยู่ว่ามันจะคืออะไรนะ คืออะไรเอ่ยคืออะไรเอ่ย ยังไงวะ ยังนึกภาพไม่ออกเลยเนี่ย ยังนึกภาพไม่ออกเลยเนี่ย ไหน
มันยังไม่เสร็จดีมันยังไม่เสร็จดี <laughs> ที่วางโทรศัพท์
ฮะ
ยังไม่เสร็จดี
นี่หรือ
เดี๋ยวมันจะอยู่อย่างนี้มันจะอยู่อย่างนี้
ไม่ มัน แล้วตรงนี้มันจะวางยังไง เขาบอกยังไม่เสร็จ
ดูลายก่อนนะใครโอนเงินแสนมาให้เนี่ย
ที่ตั้งโทรศัพท์ แล้วเขาจะตั้งยังไงเมื่อกี้เขาเอาโทรศัพท์วางมันก็
เรียบร้อย
สไลด์ลงดิ อ๋อมันมีอีกชิ้นหนึ่งมันมีอีกชิ้นหนึ่งเพื่อนนี่
เรียบร้อย บ้าเนี่ยมาวางไว้เฉย
เอ้ยมีอีกชิ้นหนึ่งเขาจะเอามาต่ออะไรตรงนี้วะ นี่
วางไว้เฉยมันยังไม่เสร็จ
มันต้องมีตัวรองตรงนี้ดิ
ไม่ได้ตัดยังไม่ได้ตัดมานี่เอาของลูกมาก่อนนี่วาง
อ๋อนี่ที่เขาวาดรูปแล้วด้วยนี่ไง
อันนี้กล้องถ่ายรูปอันนั้นอัจฉริยะตัวน้อย
เอ้ยนี่ไหนไม่ใช่อีกไม้หนึ่งที่เขาถ่ายที่เขาวาดรูปอ่ะ
ถ่ายรูปเสร็จแล้วเป็นรูปภาพไปด้วยแน่นอน
<laughs> อ๋ออันนี้กล้องที่เขาทำเมื่อวาน
กล้อง
อ๋อแล้วอยู่ไหนวะ
อันนี้กล้องพอถ่ายเสร็จแล้วจะมีภาพ
อันนี้คือกล้องอะไรไหม
อันนี้กล้องนะ
นอกเรื่องแล้วอันนี้นอกเรื่องแล้วอันนี้นอกเรื่องมากล้องถ่ายรูปของน้องอุ้มเขาค่ะ
อันนี้คนน้อย
เขาทำเมื่อวานนี้ นี่คือกล้องถ่ายรูปของน้องอุ้ม นี่ก็คิดได้ยังไงเอ้ยอีกอันนึงอะ ที่เขาถ่ายออกมาแล้ว
ขอบคุณครับผม
ถ่ายแบบเนี้ยแล้วมันออกมาเป็นรูปภาพครอบครัวเราอะอยู่ไหนวะ
ขอบคุณครับผม
เฮ้ยมันหายไปไหนวะ มันหายไปไหน มันวาดหมดทุกคนเลยนะ มียันแมวส้มอะ
ถ่ายรูป
ที่หาก่อน
มีภาพขึ้นได้
มันหายไปไหนวะ เฮ้ยนี่ไงนี่ไงเจอแล้ว ใช่ไหมเนี่ย
นั่น
เจอนี่ไงนี่ไง
ถ่ายนี่กล้องถ่ายรูป ถ่ายแก๊กตามถ่ายทุกคนน่ะ ขนาดถ่ายคนละคนคนละคนละคน
แล้ว อันนี้กล้องที่เขาถ่าย
กล้องมารวมภาพได้เฉยเลย
นี่อันนี้กล้องเขาก็จะถ่ายทุกคนถ่ายเสร็จก็จะออกมาเป็นแบบนี้
ถ่ายคนละครั้งคนละครั้ง กล้องมันรวมภาพได้
กล้องน้องอุ้มรวมภาพได้ไง มีแมวส้มด้วยนี่ไงมีพ่อแม่พี่ออมน้องอุ้มแล้วก็แมวส้มนี่ไง นี่ใครดูออกไหมนี่ไง จินตนาการของเขาเนาะนี่กล้องถ่ายรูปของเขา ถ่ายออกมา เขาคิดได้ยังไงไม่รู้เนาะเขาถ่ายปุ๊บแล้วก็จะ เอาทุกคนมาไว้ในนี้ เอาเสร็จยัง
ยัง เช็ค
เนาะ
เขาโอนตังมาให้เช็คก่อน
จะดูหน่อยว่า
มันยังไม่เสร็จมันยังประกอบร่างไม่ได้เลย
เนี่ยมันจะวางยังไงก็ยังงงอยู่เนี่ย
มันไม่ได้ตัดไม้อีกสองอีกตัวนึง
วาง
ตัว
ก็นี่ไงบอกเอาตัวนี้ไงตัวนี้ลองอย่างนี้เลย ยึดอย่างนี้ ยึดได้ไหมเนี่ย
ได้หรอกมันต้องเสียบอันนี้ด้วยมันดูโทรทัศน์อ่ะ
นี่ไง เหรอ
ก็ต้อง เนี่ยมันต้องวางอย่างนี้ได้ด้วย
ไหน
มันต้องเสียบได้ด้วย
เหรอ
นี่มันต้องอย่างนี้
เอาตรงนี้เหรอ
เอาน็อตยิงเอา
อ๋อเราก็ต้องเอายึ
น็อตยิงเอา
ดมุมนี่ไงยึดมุมสี่มุมไหม
ถ้าไฟไม่ช็อตเออก็นี่ไงเอานี่
ยึดมุมไง ไม่ช็อตหรอก
ครับ
ไม่ใช่มาช็อตได้อันนี้มันเป็นไม้ ต้องเก็บไว้ให้เขาเนี่ยต้องเก็บไว้ นี่คือ ภาพครอบครัวที่น้องอุ้มถ่ายออกจาก กล้องถ่ายรูปอันนี้นะคะทุกคน นี่ กล้องอัจฉริยะมากนี่เราคิดได้ไงไม่รู้ ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
เขียนเนี่ยยิงตรงนี้ มันก็จะ
เดี๋
ขีดไม่ตรงมันจะยิงต้นไม่ตรง
ยว อ๋อ ไปยึดให้มันเสร็จ
ทำเปิดรวบพอแล้วพอไม่เมื่อยมือ
ให้มันใช้งานได้จริงๆนะ
ได้
ให้ดูว่ามันจะใช้งานได้นะ นี่ ต้องลงทุนเลยนะดูดิเนี่ย ลงทุนใช้สว่านใช้น็อตยึด นี่ น็อตเอาไว้เอา เดี๋ยวเขาทำการยึดไปละ อ๋อ เอาโทรศัพท์มาตั้ง เฮ้ยแล้วข้างบนล่ะ
มันแล้วแต่รุ่นใครรุ่นมัน
ของรุ่นของเขาอันนี้ไม่เกี่ยวกันไหม
แค่นี้มันก็ตรง
วะ นี่
มันทำหลายรุ่น
ที่ตั้งโทรศัพท์ DIY
แค่ประคอง
จากไม้พาเลทเก่าๆ นี่ก็จะได้ประมาณนี้
โทรศัพท์ตกลงข้าง
เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว